สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม เหรียญดีบุก 5 สตางค์ รัชกาลที่ 8 เศียรโตนะครับ ร.8 เป็นพี่ชายในหลวงนะครับ แล้วก็เศียรโตก็หมายถึงสมัยก่อนท่านยังทรงวัยเยาว์นะครับ ท้ายทอยท่านก็จะทุยๆ สวยๆ แบบนี้นะครับ จึงเรียกว่าเศียรโตนั่นเอง พอโตเป็นวัยรุ่นก็จะเป็นเศียรเล็กหรือปกตินั่นเองนะครับ นี่คือเหรียญดีบุก 5 สตางค์ รัชกาลที่ 8 เศียรโต ราคา 370 รวมส่ง ค่าส่งด่วนก็ 50 ละ 20 บาท ค่าน้ำมันที่เขาขับไปไปรษณีย์นะครับ รวมแล้วตกเหรียญละ 100 เท่านั้นเอง แล้วเป็นเศียรโตด้วยนะ เพื่อนๆครับ ผมให้เวลาเพื่อน 3 วินาทีกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน 1 2 3 กดหยุดเลยครับ ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพไปเลยครับ เพื่อนๆจะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลัง จะได้เห็นรายละเอียดของเหรียญแบบนี้นะครับ หรือเพื่อนๆจะแคปภาพนะครับ ส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป และให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ จะได้เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟชิวๆก็ได้นะครับ เห็นรายละเอียดแล้วเนาะ เอาอีกนะ เต็มๆเลย ให้เวลา 3 วินะครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ 1 2 3 เลื่อนครับ 1 2 3 เลื่อนครับ เห็นรายละเอียดแล้วเนาะ ย้อนกลับมาดูได้นะ 1 2 3 กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพไปเลยครับ เพื่อนๆจะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังแบบนี้นะจ๊ะ สวยไหมครับ ขอบเหรียญด้านนอก ขอบเหรียญด้านใน ครุฑนะครับ ตัวหนังสือนะครับ ความวิ้งของผิวเหรียญนะครับ ขยายอีกครับ เอาใจคนดู YouTube ช่องผมนะครับ ครบ 5 วิผมจะเลื่อนแล้วนะ อยากดูนานกดหยุดดูเองนะครับ ชัดๆกันเลย นี่ขยายสุดแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามช่องนี้ คลิปหน้าผมจะนำเหรียญที่เก่ากว่าเดิม โบราณกว่าเดิม หายากกว่าเดิม แล้วก็ราคาแพงกว่าเดิมมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ ผิววิ้งวิ้งสวยไหม กดหยุดดูเองนะ เลื่อน ผิววิ้งวิ้งสวยไหม กดหยุดดูเองนะ เลื่อน โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ 2 นาทีครึ่งพอดีเลย